ครับขอเชิญท่านสมาชิกเสนอครับ เชิญครับท่าน
ท่านประธานสภาที่เคารพ คณะผู้บริหาร ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ หัวหน้าฝ่ายการงาน ผมนายไพฑูรย์ เจรนาสาธิต สมาชิกสภาเทศบาลเมืองชุมพรเขตสาม ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ สิบสาม ผมขอเสนอ นายไพศาล พงศ์สุภากุล ผู้อำนวยการ กองสวัสดิการสังคม เป็นเลขานุการสภาเทศบาลเมืองชุมพร ขอผู้รับรองด้วยครับ
ท่านไพศาลพงศ์สุภากุลผู้อำนวยการกองสวัสดิการ ครับเพื่อไม่ขอเชิญท่านไพศาลพงศ์สุภากุลผู้อำนวยการกองสวัสดิการ เทศบาลเมืองชุมพรมาเป็นเลขาสภาครับ ขอเชิญท่านไพศาลได้กล่าวความรู้สึกที่ได้ได้รับเลือกเป็นเลขาสภาต่อที่ประชุม
ประธานสภาเทศบาลเมืองชุมพรท่านณัฐวัฒน์โชติกสถิต ท่านสมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติทุกท่าน คณะผู้บริหารภายใต้การนำของท่านนายกศรีชัยวีระนรพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร กระผมขอขอบพระคุณทางคณะ สภาเทศบาล และคณะผู้บริหารที่ ได้ให้โอกาสกระผมได้ ทำหน้าที่ เลขานุการสภาเทศบาลเมืองชุมพรในการประชุมครั้งนี้ กระผม ขอให้ความมั่นใจว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ เข้มแข็งและให้ถูกต้อง ตามผู้บริหารไปสู่การปฏิบัติ ประโยชน์กับประชาชนในเขตเทศบาลและในการบริหารกิจการ
ครับยินดีต้อนรับท่านไพศาลนะครับตอนนี้เชิญท่านเลขาอ่านประกาศครับ
ชุมพรเรื่อง เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพรสมัยวิสามัญสมัยที่ห้าประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ด้วยเทศบาลเมืองชุมพรมีความประสงค์ขอเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพรสมัยวิสามัญสมัยที่ห้าประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับที่สองประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเรื่องอื่นๆซึ่งจะต้องขอความเห็นชอบจากสภาเทศบาลเมืองชุมพร จังหวัดชุมพรพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แก่กิจการของเทศบาลจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบหก วรรคแรกแห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพรสมัยวิสามัญสมัยที่ห้าประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ที่ห้าประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครั้งที่หนึ่งซึ่งตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพร ขณะนี้มีสมาชิกอยู่ในสภาทั้งสิ้น สิบหก ท่าน ครบองค์ประชุม ผมขอเปิดการประชุมเลยนะครับ ก่อนอื่นทางสภาเทศบาลเมืองชุมพรยินดีต้อนรับท่านประธานชุมชน รองประธานชุมชน กรรมการชุมชน สื่อมวลชน และผู้เข้าสังเกตการประชุมที่ท่านได้สละเวลาเข้าร่วมฟังการประชุมในวันนี้นะครับ ทางสภาเทศบาลเมืองชุมพรยินดีต้อนรับครับ ครับ วันนี้ผมได้จัดระเบียบวาระการประชุมไว้หกวาระดังนี้ครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม และระเบียบวาระที่ห้าเรื่องนำเสนอใหม่ ซึ่งวันนี้มีด้วยกันหกเรื่องครับ ผมขออนุญาตดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระ
ความรู้สึกที่ได้มาอยู่เทศบาลเมืองนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากค่ะ แล้วก็จะจะสัญญาค่ะว่าจะปฏิบัติงานหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ขอบคุณค่ะ ดิฉันนางสาวปิยาพันวารินค่ะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่เทศบาลเมืองชุมพรนะคะ ดิฉันสัญญาว่าจะตั้งใจปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าห้องประชุมนางฟ้าชั้นสองเทศบาลเมืองโดยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งภายในเดือนธันวาคมของทุกปี ซึ่งแผนฉบับนี้ก็อยู่ที่มือของท่านสมาชิกทุกท่านแล้วนะครับ ผมอยากจะให้สมาชิกได้ตรวจทานและได้เช็คว่ามีข้อความตอนไหนต้องต้องเปลี่ยนแปลงนะครับโดยมีด้วยกัน สิบสอง หน้าครับเชิญตรวจทานเลยครับ